จะบอกว่าคู่นี้ก็อีกคู่หนึ่งคือพี่เนี่ยถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่อยากให้คู่จิ้นเป็นคู่จริงอ่ะบอยเป็นเหมือนพี่ปะเหมือนพี่เคยอยากให้บอยกับต้นหอมเป็นแฟนกันอะ
อืม ก็ต้องเชียร์
เชียร์
ต้องเชียร์เยอะๆเยอะๆเยอะๆ
ภาพก็จะมีออกมาว่าเขาไปกินข้าวด้วยกันเขาแฮชแท็กหากันเขามีเออ
อ่า อ่าอ่าอ่าเขามีอะไรกันหรือเปล่าอะไรอะไรเงี้ย
อู้ระยะเวลานานนะเกือบเกือบปีกว่าๆตั้งแต่เขามีซิงเกิลด้วยกันจนมีออกงานคู่กันมีโฆษณาด้วยนะนี่กำลังพูดถึงน้องเจ้านายกับน้องจูเน่
อ่า อ่า
แต่ล่าสุดจูเน่ไม่เท่าไหร่เจ้านายพา ผู้หญิงคนใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะไปต่างประเทศอเมริกา
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวแล้วมีการอวยพรวันเกิด birthday แบบว่า
เออ
แท็กหากัน
อ่าฮะ
ทำให้หลายคนอุ๊ยหรือว่าคนนี้จะเป็นสาวที่คบอยู่ตอนนี้ของน้องเจ้านาย เรายังไม่เจอเจ้านายเราเจอจูเน่เพราะคนคนนี้ใครหลายคนอยากให้เป็นคู่จริงจูเน่ขออนุญาตถามสองเรื่องเรื่องแรกคือเอ๊ะทำไมเจ้านายไปไปเปิดตัวแฟนใหม่แล้วรู้สึกยังไง
อ่า
กับสองได้ยินมาแว่วๆว่ากำลังซุ่มคบกับบิวกิ้น
ฉลามนะชอบงับคุณใช่ไหม
ใช่เพลงนี้เหรอ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ขอโทษทีไปฟังสัมภาษณ์จากน้องจูเน่ดีกว่าค่ะ
ไม่ใช่เหรอ พูดผมผิดใช่ไหมเนี่ย
ผิดมากเลยค่ะไม่ใช่เพลงนี้นะคะงับงับนะ
เราก็ดีใจเราก็แซวตามตามปกติทั่วไปอะค่ะ เราเห็นเขา happy เราก็แบบ happy กับแฟนเจ้านายไม่ไม่ไม่ได้รู้จักเป็นงานส่วนตัวค่ะ จริงๆ เอาจริงหนูก็รู้พร้อมๆพี่ๆทุกคนนะเออก็รู้พร้อมๆกันเนี่ยแหละค่ะ ไม่หรอกมั้งคือต่อให้แบบเพื่อนสนิทกันก็ตามแบบผู้หญิงผู้ชายบางทีเขาก็แบบ มันก็จะมีความที่เขาก็ต้องอาจจะแบบใช้เวลาศึกษาดูใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับบิวกิ้นใช่ไหมคะ มีข่าวสนิทสนมกัน ก็จริงๆ ตั้งแต่ One Year แล้วค่ะ ตั้งแต่ One Year ก็เคยเล่นซีรีส์ One Year ด้วยกันค่ะของ จี ดี เอช ไม่ไม่มีอะไรมากกับเพื่อนทั้งนั้นนะคะก็พูดตรงนี้แล้วกันว่า เป็นพี่ชายเป็นเพื่อนอะไรเป็นแบบเราแบบ comfortable กับการอยู่กับเพื่อนผู้ชายอยู่แล้วอะมันเลยแบบว่าเออมันไม่แปลกที่เราอาจจะดูสนิทสนมเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เป็นอย่างนี้กับทุกคน แต่ดีใจนะคะที่หลายคนบอกว่าหนูแบบมีเคมีสาธารณะ เวลาชอบทำงานมากค่ะโสดค่ะ อย่าจีบหนูเลยค่ะ หนูขอทำงาน จีบหนูไปทำงานได้ค่ะ
มีอะไรในกอไผ่หรือเปล่าครับ
คือถามใครคะถามใคร
มีอะไรในกอไผ่หรือเปล่าครับ
ถามใครล่ะ
ถามพี่
ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกันนะปิดให้มิดปิดให้มิดไม่รู้เหมือนกันนะปิดด้วย <laughs> ฉันรักมันชอบงับคุณงับงับ
ขอโทษอันนี้ประเด็นนี้ขอโทษจริงๆนะไอเข้าใจว่าบิวกินร้องมาโดยตลอดเลยแต่ไม่ใช่
เพลงเนี้ย ที่ไหนได้ ไม่ใช
เป็นน้องอะไรนะ
่
น้องบอลณดลค่ะ
น้องบอลณนนท์แต่
แต่ บอยจะร้องเพลงนี้ฉันชอบ
เวลาที่อยู่กับเธอ
ที่อยู่ อุ๊ยทำไมร้อง
เออนางเล่นเอ็มวีด้วยกัน
ให้บอยร้องเพลงคนอื่นเพราะ
เออเพลงนี้
ทำไมบอยร้องเพลงคนอื่นเพราะ
อุ้ย
คนลุกเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะออกเพลงใหม่มันเลยซะเลยปีหน้า
ชื่อเพลงว่า
หืฉันลามนะชอบ
อ้าวน้องตอบด้วยนะอันแรกคือยินดี
อืม
ยินดีกับกับพี่เจ้านายที่จะมีแฟนใหม่เรายินดีแล้วเราปรารถนาดีต่อกันกับสอง
ครับ
ไม่ได้มีอะไรกับบิวกิ้นเลยไม่ได้เป็นแฟนกันไม่ได้จีบกันไม่ได้ซุ่มคบ
อืมอืม อืม
เออ
อ่าโอเคก็ตอบเคลียร์กันไปหมดแล้วนะฮะ
พูดมากละ เออ